ไม่ไหล
ตัวแต่มัน
เนาะไม่ไหล พอแล้วตะเลียนไปดูสะพานนะตะเลียนดูสะพานกันแรง อ๋อไป ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พาเพื่อนๆไปขายไม้นะครับวันนี้เจ๊ เดี๋ยวให้น้องถ่ายนะครับ โอ้ยไม่ต้องปิดหน้าหรอกเสื้อสีนี้แหละนั่งอยู่ตรงนู้นนะ <laughs>
เราชมครับเราชม ผมจะเป็นหน่วย standby นะ ตอนนี้ไม่ได้อันนี้รอป่ะ ดูครับ
ทางก็สุดยอดหน่อยนะทางนะ
เดี๋ยวผมพาไปดูผมจะเดินถึงนู่นแหละทุกคน ไปครับไปกันเลยนะ ก็น่าจะออกชิวๆอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดูทางนะ เป็นร่องยางนะครับทุกคนนะ ผ่านนะครับคันนี้ คลิปนี้จะรับชมยาวๆนะครับ ตั้งแต่ ฝ่ายาวถึง รอบก็อาจจะลอยๆครับเพราะใส่แคมมาก็
มาดูเขียวนะครับ ขึ้นเขานะครับ ทางมันขึ้นเขานะ แล้วก็เป็นต้นยางนะครับช่วงเลี้ยวก็พอดีนะครับผม นู่นนะ เอาเบาเบาไป อันตรายนะครับรถฟาดนะครับมัน อันตรายนะครับ เพราะว่าทางมันเป็นทางหินแล้วก็ ขึ้นเนินลงเนินนะครับ แล้วมันไม่สามารถ เวลาขึ้นเนินเราไม่สามารถไล่รอบได้นะครับเพราะว่า มันเป็นทางหินนะครับ มาเลย ไปเลี้ยนนะครับ อาจจะนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกคันนะครับผมจะใส่หัวไปนะครับผม พาชม180แต่ก็180ก็กับพ่อน้องจรวดก็มีเบรกหลังนะครับ ไปนู่นนะเด้อ ผมกับพ่อน้องจรวดมีเบรกหลังก็ดีหน่อยนะครับถ้าเหยียบได้นะครับแต่ถ้าเหยียบไม่ได้ก็ยังว่านะ แต่ช่วงเลี้ยวแล้วเราลงแล้วเราไม่ได้อยู่ตรงเหยียบนะครับ ตรงเหยียบเบรกเนาะ เหยียบเบรก เนี่ยนะ ก็ขึ้นเขานะครับทางขึ้นเขา ไปแล้วไป ขออนุญาตใส่หัวแป๊บนึงนะครับ เจ ถ้าขึ้นช่วงขึ้นเนินลงเนินก็ให้ระยะห่างกันหน่อยเด้อบอกแต่ด้วย เนี่ยนะครับลงเนินนะครับผมลงเขาไม่ใช่ลงเนินนะครับลงเขา แต่ว่ายังดีที่ตรงนี้มันไม่มีหินนะครับส่วน หินนี่อยู่ข้างหน้านะครับทางก็ขี้เหร่หน่อยนะครับ เนี่ยนะครับโอ้ เนี่ยนะครับผมเหยียบเบรกเอาไว้นะครับ ทางมันเป็นทางหิน ไม้ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณตัน6น่าจะได้นะครับ หรือเปล่านะเพราะว่าไม่เคยตัดต้นยางด้วยนะครับส่วนลงเนินนะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะก็แนะนำกำสวนนะครับเวลาเราลงเนินนะครับแต่ถ้ากำถูกทางมันเลี้ยวไม่ไปนะครับยิ่งรถดันลงแรงเราต้องรีบมันต้องกำสวนนะครับ โอ้โหปราบเซียนนั่นนี่ตรงนี้นี่ เนี่ยนะครับ ขึ้นเนินด้วยแถมยัง เป็นทางหินด้วยนะครับ โอ้ ยากนะตรงนี้ยากนะ ไม่มีเบรกหลังนี่ยาก ขึ้นเนินนะครับผม ระยะทางไกลนะครับผมไกลมากเลยแหละนะครับ จากนี่ไปหาที่ขายนะครับ ออกจากป่านี่ก็น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับกว่าจะออกไปได้นะครับ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแหละนะครับ กว่าจะไปถึงหมู่บ้าน แล้วก็ออกจากหมู่บ้านอีกไปหาร้านขายอีกน่าจะโอ้หลายโลนะครับ เป็น10นะครับเป็น10 โล ตัวนี้รวมกันก็น่าจะ30-40 โลน่าจะได้นะครับ ไปกลับก็น่าจะ เกือบ100นะครับ เนี่ยลงเนินนี่แล้วนะครับลงเขาไม่ใช่ลงเนินนะ เขียวไปได้หรือเปล่าเนาะ โอ้มาได้ของเขานะครับ เนี่ย กำส นะครับถ้าลงเนิน โอ้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้วินหน้าเล็กๆนี่ดีนะครับผมมันจะได้หน่วงเครื่องรถได้นะครับเวลาลงมันจะได้ลงช้าๆนะครับ เครื่องมันจะได้หน่วงได้ ลงช้าๆเวลาขึ้นเนินก็มีกำลังนะครับได้ เครื่องยนต์ได้รอบนะครับแต่ว่ารถไปช้านะครับแต่ถ้าเป็น6 นิ้วแบบนี้นี่คือ ต้องเร่งเครื่องเอาไว้หน่อยนะครับถ้าเร่งไม่แรงรถก็ไปแรงนะครับ ไม่ไหล
กลัวแต่มัน
เนาะไม่ไหล เนินนี่สูงมากนะครับผมนู่นนะ สูงแบบมันจิ้มลงเลยนะแล้วก็เมื่อกี้ดับเครื่องลงมานะครับดับเครื่องลงมาแต่ว่าผมดึงสายพานเอาไว้ พอมาถึงข้างล่างผมก็เร่งเครื่องนิดหนึ่งเครื่องก็ติดนะครับ แล้วก็อัดขึ้นมานะครับ ไปดูตะเลียนก่อน เนี่ยนะครับ ตรงนี้โชคดีที่ตรงนี้ทางมันเสมอหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็อันตรายนะเพราะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีคลองน้ำข้างๆนะครับ อันตรายนะครับ ส่วนของผมกับพ่อน้องจรวดนี่ก็มีเบรกหลังก็ชิวๆหน่อยนะ ดูพานามิก ขออนุญาตใส่หัวนะครับ ฮะ
ดันเบรกไว้มันจะอยู่ไหมวะ
ดึงสะพานตั้งสะพานให้ตึงแล้วดับเครื่องลงไปเลยดึงสะพานเอาไว้
เอาอ่ะ
เองนะครับ
หัว
ไม่ดับเครื่องก็ได้ถ้ามันอันนี้นะ หรือไม่ดับก็แล้วแต่เมื่อกี้ดับเครื่องลงนะไปถึงนู่นก็เร่งเครื่องมันก็ติด
มันติดเองมัน
สะพานมาตึงนั้น
เปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนในตับดับคือ
ต้องดับเครื่องแล้วก็ดึงสะพานเอาไว้แล้วก็เลียเบรกเอา
เล็บ
เลียเอาไว้เองรถเอง
ชิวๆรถนี้น่ะ ชิวๆยังถึงตรงนั้นเลย ชิวๆปล่อยฮะ
นู่นถึงข้างล่างมาแล้วมันจะพลุลงไปเลยได้ตะเหรียญ ระวังมันฟาดเด้อตะเหรียญเด้อมันจะฟาดให้หัวเลี้ยวนะจับรถไว้แน่นๆเด้อ พอแล้วตะเหรียญไปดูสะพานนะตะเหรียญดูสะพานกันแรง ไป เออจะไปจี้ตูดไปทำไมวะ
มันไม่ค่อยไปหรอก
มันไปจี้ตูดแล้วมันจะไปอยู่ยังไงล่ะนะมันจะไปอะไรยังไงนั้น
อัดกำลังเรียนมั่งเถอะ ขยับขยับขยับ
นี่ถ้าหยุดอยู่ตรงต้นนี้ก็ได้นี่เข้าไปแล้วเข้าไปก็ค่อย ขึ้นไปนะมันมีที่จอดนะ เดี๋ยวน่าเตือน
เนี่ยตีตีแล้วตัวเมื่อจะหายแต่เขาจังหวะกลิ้งลงไอ้อันนี้ตีหรือ
นี่มันชันนะ
มันชันอันนี้มันยาวกว่า
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นายชาติจอดตรงต้นนี้ก็ตราลงมาอยู่ตรงนี้ก็ค่อยไป นั่นตรงต้นนั้นจอดได้อยู่นั่นมันกำลังพอดีนะมันออกตัวก็ได้จอดก็ได้นั่น ถ้าใครทำเบรกแรกไว้ได้เปรียบอยู่ เอาเข็นเรา
ระบาดระบาด
ฮะ
มัน
ระบามันไป
ถือไม้ไปด้วยป่าวะ เนินปรับเซียน
โอ้พ่อ
มอมเลีย
โอ้ มันดังไหม
ติดสะพานเลียสะพานเอาก่อนนะชัด
เอาเป็นหักยางอันนี้บึ้ดหรอ บวมหรอ อะไรบาดวะ
ไหน
นั่น
จับไม้มันจะมีมันถอย
เมื่อกี้มันแสลกมันเบรกอยู่รอมันเดือนไปหน่อย
ไป นี่นะรถ อีกเหลืออีกคันหนึ่งนะครับผม
บ่ยากปานใด
อันนี้ก็เหยียบบางคนให้นี่เรื่องนี้
เอาในยีตักเลยยุงจำแอโปรมาเลยกับเบิ้ล โปรคำเลี้ยวอียุง กับนยุงเด้อจำไตจำโปร
กลาง ไอ้กูกำลัง
อีก
คุณ
เอาเบาๆเราเอา เลียแอเด้อสิเบียนเลียสิเบียนแอระวนรังกับเลียสิเบียนแอ พันดานมัดเลยคือไงย้อนในตัด
เหยียบนี่ว่ารถไม่ไฟเลยใช่ไหม
วนรังกับเลียสิเบียนแอเลยไม่กำเลียวซะ เลียสิเบียนแอเด้อ เลียสิเบียนแอ เลียสิเบียนแอ ไอ้แซงในนี่นะสิเบียนอ๋อย้อนในตะบอกฮะ เอา หยุดดะเด้อหยุดดะเด้อ
จะลงแล้วเด้อ
หยุดดันพัดเลยเด้อ
จะไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะหนึ่งสอง
เราให้เข็นไปไฟ
ทำใจอยู่ทำใจอยู่
อ้าวหยุดเลย
หยุดดะเด้อ เบรกบนนี้ ปวดปากกระปุน แรงเรื่อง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 เอ้ย
นะไปตรงนี้ก็เอา
ฮะ โอ้แรงเรื่องนะตัดอะไรได้ตัวเดอ
อาตุละใจทำก็
นะ
เลยครืน
บอก ไปจบข่าว ไป โอ้ ลมแรงจัง โอ้ โอ้โหทางหิน